ยินดีต้อนรับเข้าสู่กัดไม่ปล่อยนะครับ วันนี้นะครับมาอัปเดตนะเรื่องของค่าใช้จ่ายของการใช้ขายของบน TikTok นะครับมีค่าอะไรบ้างนะครับ ล่าสุด TikTok นะครับเพิ่งอัปเดตขึ้นมานะครับ บอกว่าตอนนี้นะครับมีค่าธรรมเนียมนะครับ ค่าธรรมเนียมเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะครับ ค่าธรรมเนียมขาขึ้นนะขาขึ้นหน้าผากเลยนะครับอ่ะมาดูกันนะครับว่าวันเนี้ยค่าธรรมเนียมอ่ะตอนเนี้ยอัปเดตล่าสุดเนี่ยมีอะไรที่เป็น basic ก่อนนะครับ basic ก่อนไม่ต้อง advance นะที่มันต้องจ่ายจริงๆนะครับมีอะไรบ้าง และก็จะมีทั้งมอและไม่มอนะครับ ในที่นี้ผมขอบอกในเรื่องของค่าธรรมเนียมที่ไม่ไม่มอก่อนแล้วกันนะครับ จะได้แบบทุกคนเอาไปใช้ได้นะครับ มออาจจะมีส่วนน้อยนะครับที่ใช้มอ มอก็คืออะไรมอก็คือมันจะมีคำว่ามออยู่มอก็คือเหมือนร้านค้าที่แบบ ที่ได้รับการลงทะเบียนไว้นะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายสูงกว่าที่ไม่มอนะครับ ทีเนี้ยเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าไอ้ค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับ มันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเปิดกันเนาะ อันดับแรกเลยนะครับ อันดับแรกเลย ถ้าเราไปขายของบน TikTok เนี่ย ทุกคนต้องต้องต้องรู้นะครับว่าวิธีการตั้งราคาของ TikTok เนี่ย มันต้องบวกค่าธรรมเนียมอะถ้าผมตีง่ายๆนะ ง่ายๆแบบดิบๆเลยนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตีไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณโดนแน่ๆนะครับ มีโอกาสโดนแน่ๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมเขียนให้นะครับ หนึ่งนะครับที่คุณจะต้องโดนนะครับอ่าคือ ค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียม TikTok เนี่ยอยู่ที่ สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ค่าธรรมเนียม TikTok เนี่ยไม่ได้อัพขึ้นนะ ไม่ได้ไม่ได้อัพขึ้นอะไรเลย ยังอยู่เหมือนเดิมอยู่นะครับ แต่จะอยู่ใน สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะแล้วก็จะมี สอง คือ ค่า คอมมิชชั่น อันนี้คือค่าคอมมิชชั่น TikTok นะ ค่าคอมมิชชั่น TikTok อ่า ค่าคอมมิชชั่น TikTok เนี่ยจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ มีทั้งมอและก็ไม่มอนะครับ และก็จะเป็นค่าแบบ ค่าคอมมิชชั่นของแพลตฟอร์มอ่ะมันจะอยู่ที่ ห้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หกจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าจุดสามห้า แต่ถ้าเป็นสินค้าทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดสี่สอง นะครับ อ่า อันนี้คือค่าธรรมเนียมแพลตฟอร์ม อ่า ค่าธรรมเนียม ค่าคอมมิชชั่นแพลตฟอร์ม สาม นะครับ ที่คุณจะโดนนะ ที่คุณจะโดนอีกนะครับ คือค่า อันนี้เพิ่งขึ้นมาใหม่ก็คือค่า infrastructure อ่า อันนี้เพิ่งขึ้นมานะ ขึ้นตามอะไร ขึ้นตาม ขึ้นตาม Shopee Shopee เขาขึ้นมา หนึ่ง บาท นี่ก็ขึ้นมา หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด บาท นะ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด บาท แต่ถ้าขายต่ำกว่า หนึ่งร้อย ออเดอร์เนี่ย ได้รับการยกเว้นนะครับ คือจะเก็บก็ต่อเมื่อมี เก็บก็ต่อเมื่อมียอดขายสูงกว่า หนึ่งร้อย ออเดอร์ มันถึงจะเก็บนะครับ ค่าที่สี่นะครับ เขาเรียกว่า ค่าส่งนะครับ เอส เอฟ พี อ่า seller on seller อะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับ หรือเขาเรียกว่า extra com extra คือค่าส่งฟรีอะนะครับค่าส่งฟรีตอนนี้อยู่ที่ หกจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะเบ็ดเสร็จเนี่ยรวมไปรวมเป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ยนะประมาณ สิบหก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมกันนะประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ จริงๆไอ้ค่าคอมมิชชั่นน่ะเขาเปลี่ยนชื่อนะเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อว่าอะไรวะ ขอดูก่อน เขาเปลี่ยนเป็นค่าธรรมเนียมสนับสนุนการเติบโตของร้านค้า เขาเปลี่ยนเป็นค่าธรรมเนียมสนับสนุนการเติบโตของร้านค้าเขาเรียกว่า Commerce Growth Fee นะครับซึ่งถ้าเป็นสินค้าในหมวดหมู่อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะโดน ห้าจุดสามห้า แต่ถ้าเป็นหมวดหมู่ทั่วไปหมวดหมู่อื่นๆจะโดน หกจุดสี่สอง นะครับก็คือค่าคอมมิชชั่นเนี่ยแต่ก่อนมันชื่อค่าคอมมิชชั่นตอนนี้เป็น Commerce Growth Fee ค่าธรรมเนียมสนับสนุนการเติบโตของร้านค้ายิ่งเติบโตยิ่งโดนเยอะ โดนทำไมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเปลี่ยนทำไมก็ไม่รู้นะครับซึ่งตอนเนี้ยอ่ะตีไป อันนี้ไม่รวมนะครับไม่รวมอะไรไม่รวมค่า ไม่รวมไม่รวมไม่รวมพวก แวตนะจะโดนแวตอีกนะครับเวลาคุณโดนเนี่ยอันนี้คือแวตเขารวมในค่าธรรมเนียมใช่ป่ะแต่เวลาเราขายของเนี่ยอันเนี้ยตีไปไปง่ายๆจะโดนแวตอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณไปร่วมแคมเปญ ร่วมแคมเปญนะคุณจะโดนอีกประมาณ สามจุดสองหนึ่ง สองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเบ็ดเสร็จก็โดนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดนแวตอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะอันเนี้ยคือค่าธรรมเนียมที่ต้องโดนในในล่าสุดที่อัปเดตนะครับแล้วก็บวกไปอีก หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด บาทบวกไปอีก หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด บาทค่า infrastructure fee นะครับนะอันนี้คือค่าที่เราต้องโดนนะครับทีเนี้ยคืออะไรคือเราต้องเวลาเราคิดเนี่ยเราคิดง่ายๆคือเราต้องมีต้นทุนใช่ปะต้นทุนสินค้าสมมติต้นทุนสินค้าหนึ่งร้อยบาทนะครับอันนี้คือต้นทุนสินค้าหนึ่งร้อยบาทเวลาเราคิดราคานะเราจะขายกี่บาทนะครับทีเนี้ยเราต้องมาดูค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียมนะต้นทุนเรามีอะไรบ้างเราต้องรู้ต้นทุนตัวเองก่อนค่าธรรมเนียมของเราเนี่ยของ TikTok อ่ะตีไปง่ายๆนะผมขอตีห้วนๆนะจริงๆประมาณ สิบหกถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับตีไปห้วนๆที่ไปที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็บวกไปยี่สิบบาทถูกป่ะอ่าโดนอะไรอีกโดน ค่าอ่าคอมมิชชั่น Affiliate อ่าค่าคอมมิชชั่น Affiliate คุณตีไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่าค่า ad ค่า ad ที่คุณต้องโดนนะครับค่า ad เนี่ย อ่าถ้าเรายิง ad นะก็จะโดนประมาณ สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ช่วงนะครับ ช่วง timing ที่เราจะยิงโฆษณานะครับถ้าเราใช้ อาร์ โอ ไอ ที่สองเนี่ยมันก็โดน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ ไอ สอง ก็โดน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่า ad นะอ่าแต่ถ้าเรามีการตลาดที่ดี มีโฆษณาที่ดี มีการทำคลิปวิดีโอที่ดี มีนายหน้าที่ดีนะ เราอาจจะไม่โดนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะโดนแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบถึงยี่สิบ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่านี่คือต้นทุนที่เราต้องคิดนะ อ่าไม่รวมนะ ไม่รวม แวต นะครับ เราจะโดน แวต นะ แวต อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราขายของที่มี แวต นะครับ จะโดน แวต อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภาษีปลายปี นะ ภาษีปลายปีอีกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากกำไร ถ้าไม่หลุด เอส เอ็ม อี นะครับ อ่า อันนี้จะมีค่าบริหาร อ่า เงินเดือนพนักงานก็ตีไป เราจะให้เงินเดือนตัวเองเท่าไหร่ เงินเดือนพนักงานเท่าไหร่ ค่าเช่าสถานที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีค่า อ่า เขาเรียกว่า โซฮุย Operation Cost อ่า อันนี้ไม่ว่าจะเป็นค่าแพ็คค่าส่งค่า อ่า ค่ากล่องค่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นผันแปรนะครับ เอาเรียก Operation Cost อันเนี้ยคือต้นทุนที่เราต้องรวมทั้งหมด นะครับ ทีเนี้ยเราจะต้องคูณเท่าไหร่อ่ะ คือ basic อ่ะ basic นะ ปกติเนี่ย ถ้าผมแบบ ห้วนๆก่อนนะ ห้วนๆก็จะคูณสามนะครับ เพราะว่าค่าธรรมเนียมมัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกป่ะ อ่า ค่าธรรมเนียมมัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมมติคูณสามไปก็โดนต้นทุน สามสิบ ต้นทุน หนึ่งร้อย บาท คูณไปอีก อ่า คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นึกออกป่ะ คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สาม อ่า สาม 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 สอง หก หกสิบ บาท เราจะมีค่าการตลาดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วอาจจะเหลือกำไรเราถึงเราเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันเนี้ยคือวิธีการคิด ทีเนี้ยเวลาเราตั้ง ตั้งโจทย์ออกมานะครับ ตั้งโจทย์มาแล้วเรา เอ๊ะ โอ้โห ราคาต้นทุนเนี่ยมันเยอะมากเลย เราทำไงดี เราจะขายยังไงดี มันก็ต้องเลย มันก็เลยต้องมีกลยุทธ์ในการตั้งราคา การตั้งราคามันมี มันมีราคาแบบ เขาเรียกว่าราคาดึง traffic นะครับ ราคาดึง traffic คือเขาเรียกว่าตัวล่อ อันเนี้ยอาจจะเป็นตัวล่อ อ่า อาจจะขายอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาท ไม่ได้กำไรนะ ตัวนี้ไม่ได้กำไร แต่เป็นตัวล่อทำให้เขาอยากจะซื้อเยอะขึ้น นึกออกไหมครับ เราจะมีสินค้าตัวล่อ อ่า สินค้าตัวล่อ และสินค้า take profit เวลาเราทำสินค้านะ อ่า เช่น ถ้าเรา ถ้ามีสินค้าตัวเดียวอ่ะ ก็ตัวแรกเป็นตัวล่อ อ่า หนึ่งออเดอร์เป็นตัวล่อ อ่า หนึ่งออเดอร์เป็นตัวล่อ นึกออกไหมครับ แล้วไป take profit แต่สาม ซื้อซ้ำอะไรเงี้ย หรือบางทีเรามีสินค้าสองตัวนะครับ ก็ทำสินค้าเป็นตัวล่อ อ่า ทำสินค้าตัวแรกเป็นตัวล่อ และตัวที่สองเป็นตัว take profit ตัวแรก เก้าสิบเก้า บาท อ่า เก้าสิบเก้า บาท และตัวที่สองถ้าซื้อแพ็คคู่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนึกออกไหมครับ กลายเป็นว่าเราจะได้ basket size เยอะขึ้นกำไรมากขึ้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราเวลาเราตั้งราคาอย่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 าตั้งแค่มิติเดียวนะครับ เราควรตั้งให้มันมีหลายมิตินะ ให้มีแบบเคยเคยโดนสินค้าที่ขายของบน TikTok ป่ะ เขาขายแบบสมมติผมอ่ะโดนล่าสุดเลยคือกล่องนะครับ กล่องกล่องเก็บของเนี่ยแหละ เวลาเขาโฆษณาเป็นกล่องใหญ่ใช่ป่ะโอ้ยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นน่ะโฆษณาเก้าสิบพอกดเข้าไปอ่ะไอ้กล่อง เก้าสิบเก้า บาทมันคือกล่องเล็กนะ อันนี้มันโดนตัวล่อ แล้วไอ้กล่องใหญ่เนี่ยมัน สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราแบบอยากได้กล่องใหญ่ไง อันเนี้ยเวลาเขาตั้งอ่ะมันก็จะเป็นแบบ เก้าสิบเก้า จนถึง สามร้อยเก้าสิบเก้า กล่องเล็กเนี่ย เก้าสิบเก้า บาทนะครับ อ่ากล่องไซส์ไซส์ไซส์ S เก้าสิบเก้า บาท ไซส์ M หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า และไซส์ L สามร้อยเก้าสิบเก้านึกออกป่ะ อันเนี้ยคือการตั้งราคาเห็นไหมมันจะมี S M L เริ่มต้นเวลาไปกินซูชิอ่ะอย่างชินคันเซ็นใช่ป่ะ เริ่มต้น สิบ บาท อ่า มันคือกลยุทธ์ของการตั้งราคานะครับ มันมันเป็นตั้งราคาทำให้เวลาคนซื้ออ่ะเฮ้ย โอ้โห ของถูกว่ะ เข้าไปโดนล่อแล้วโดนล่อคลิกเข้าไป คลิกเข้าไป engagement ก็ดี เอ็น TikTok มองว่า engagement ดีก็นำส่งเยอะขึ้น อันนี้คือกลยุทธ์นะครับ สองคือตั้งราคาขั้นบันไดนะครับ ตั้งราคาขั้นบันไดแบบนี้นะอ่าจะมีสินค้าล่อ อันนี้คือสินค้าล่อใจนะครับ สินค้าดึงอ่า profit และสินค้าที่เป็น bundle อ่า bundle set นะครับ เช่น หนึ่งแพ็คอ่าหนึ่งร้อย สองแพ็คหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าอ่า bundle ก็คือเซตคู่ แบบนี้นะครับ คือเราสามารถเซตน่ะทำให้ average อ่ะเขาเรียกว่า average น่ะมูลค่าต่อหนึ่งการซื้ออ่ะมันมีมูลค่าสูงขึ้น เราจะได้กำไรเยอะขึ้น เราจะได้ value สูงขึ้น โอเคไหมครับ เราจะได้มูลค่าต่อหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งการสั่งซื้ออ่ะปกติถ้าเราซื้อหนึ่งชิ้นน่ะเราจะขายแค่หนึ่งชิ้นน่ะมันก็ได้เก้าสิบเก้าบาทถูกไหมแต่ถ้าเราทำยังไง up sell ให้ลูกค้าต่อหนึ่งบิลน่ะหนึ่งบิล ซื้อสินค้าให้ได้สามร้อยบาทนะครับ bucket size ของเราอ่ะมันก็จะใหญ่ขึ้นนะจากหนึ่งออเดอร์จากหนึ่งชิ้นกลายเป็นสามชิ้นกลายเป็นห้าชิ้นทำให้ไซส์มันใหญ่ขึ้นเราจะได้มูลค่ากำไรอัตราส่วนมันน้อยลงแต่ได้กำไรเยอะขึ้นโอเคป่ะได้ได้น้ำได้เนื้อมากขึ้นและได้ขายเยอะขึ้นด้วยนะครับอันนี้คืออันนี้คือการตั้งราคาที่ทำให้ลูกค้าเนี่ย เห็นถึงความคุ้มค่านะครับ ตั้งเพื่อความคุ้มค่า บางคนตั้งแค่มิติเดียวมันไม่คุ้ม เราต้องตั้งยังไงให้มันคุ้มค่าที่ลูกค้าซื้อ นะครับ อ่า อีกอันนึงที่ผมจะบอกว่าเวลาตั้งอ่ะให้ลงท้ายด้วยเลขเก้า อันเนี้ยคือแบบเบสิกมาก เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แค่ลงมาหนึ่งบาทเนี่ยมันก็เชิญชวนแล้วนะครับ เวลาเราเราเราเดินไปห้างซุปเปอร์มาร์เก็ตไปท็อปไปโลตัสเนี่ยเราเห็นเลขเก้าสิบเก้าอ่ะ แล้วเวลาตั้งนะ แนะนำนะ บวกไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วค่อย flash sale ลงมา เช่นถ้าคุณขาย เก้าสิบเก้า นะครับ คุณบวกไป หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท นะครับ แล้วตั้ง flash sale ปุ๊บ discount มาเหลือ เก้าสิบเก้า ขีดค่าเหลือ เก้าสิบเก้า บาท อันเนี้ย มันจะช่วยทำให้ตัวเลขนะมันน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ดีกว่าสีดำๆแห้งๆนะครับ บวกไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดลงมาเหลือ เก้าสิบเก้า เวลาลดลงมาเนี่ยทำให้อะไร ทำให้ลูกเล่นมันเยอะขึ้น เพราะอะไร เพราะเวลาเราเราไลฟ์สดอะสมมุติเราไลฟ์สดนะ มันจะมีสาม tier เลย อ่า มีอาสาแบบลดแล้วลดอีกไง ลดแล้วลดอีก ลดไปแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ลดให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะได้มี gap ในการเล่นมากขึ้น แต่ถ้าเราตั้งแบบห้วนๆเลย อ่า ต้นทุน ห้าสิบ ขาย เก้าสิบเก้า ต้นทุน ห้าสิบ ขาย เก้าสิบเก้า คุณไม่มีอะไรเล่นเลยนะ ไม่มีอะไรให้ไม่มีลูกเล่นเลยนะ แต่ถ้าคุณตั้งไป หนึ่งร้อยห้าสิบ และลดเหลือ เก้าสิบเก้า อย่างน้อยเวลาไลฟ์สดอะเวลาเราขายของเราบอกหูปกติ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เหลือ เก้าสิบเก้า บาท มันน่าสนใจมากยิ่งขึ้น จริงไหมใครจริงกดเก้าหน่อยนะครับ ใครคิดว่าจริงกดเก้าหน่อย อ่า ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราตั้งราคาครับ คืออย่าตั้งแค่มิติเดียว เราควรตั้งหลายๆมิติ โอเคป่ะ เราตั้งหลายๆมิติเอาเอาไว้ เพื่อจะทำให้คนน่ะซื้อคนซื้อสินค้าจะได้เกิดกระตุ้นอารมณ์ทำให้เขาอยากจะล่อเข้ามากดคลิกก่อน กดคลิกก่อน อ้าวคิดง่ายๆเหมือนชินคันเซ็นนะ เริ่มต้นสิบบาทเข้าไปอ่ะผมโดนทีไรโดนสามร้อยทุกที โอเคป่ะ โดนสามร้อยทุกที แล้วเราต้องโฟกัสอะไรนะครับ เวลาเราจะโฟกัสนะครับ เราควรจะโฟกัส average order value ก็คือหนึ่ง หนึ่งมูลค่าเนี่ยหนึ่งบิลเนี่ยหนึ่งออเดอร์ ทำให้ มูลค่า สูงขึ้นให้ได้ เวลาลูกค้าซื้อหนึ่งออเดอร์เนี่ยจากปกติ เก้าสิบเก้า เนี่ยเราทำยังไงก็ได้ให้มี value เนี่ยสูงเข้าไปเป็น สามร้อย บาท แค่นี้กำไรคุณก็เพิ่มขึ้นแล้วนะครับต้นทุนค่า ad คุณก็จะลดลงเพราะปกติคุณขายเก้าสิบเก้า บาทนะแต่ถ้าคุณ upsell ทำให้มูลค่ามันสูงขึ้นทำมูลค่าสูงขึ้นได้ยังไงก็คือซื้อเยอะขึ้น อืมซื้อเพิ่ม นะ bundle นะ อ่าซื้อมากขึ้นซื้อเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ไป cross sell ไปพ่วง bundle อ่า cross sell นะมูลค่ามันก็สูงขึ้นนะครับ กลยุทธ์ที่สองที่จะช่วยทำให้ต้นทุนเนี่ยมันช่วยได้คือสร้างความแตกต่างของสินค้า มีแต่เราเจ้าเดียวถ้าเป็นสินค้าเหมือนกันนะยังไงนะคุณโดนตัดราคาแน่ๆนะสร้างสินค้าให้มันแตกต่างจากชาวบ้านเขาเวลาแตกต่างแตกต่างด้วยอะไรได้บ้างเรื่องของ branding branding positioning อันนี้เดี๋ยวไปลงลึกอีกทีนะ position อ่า positioning นะครับอ่าความ niche niche market innovation นวัตกรรม นะพวกเนี้ยสร้างความแตกต่างได้หมดตัวตน อ่าตัวตนนะอ่าหรือ packaging แพ็กเกจที่มันแบบแตกต่างจากชาวบ้านเขาสวยกว่าดีกว่าเร็วกว่าบริการที่ดีกว่า อ่าบริการที่ดี คุณภาพ อ่าเนี่ยพวกความแตกต่างราคาอ่าถ้าเราไม่อยากเล่นราคาเราก็ตัดทิ้งไปเราก็ตัดทิ้งไปไม่อยากเล่นราคาเราก็ไปเล่นเรื่องแบรนด์เรื่อง position เรื่องแบรนด์เนี่ยแบรนด์คืออะไรแบรนด์คือสร้าง character ที่แบบแตกต่างจากชาวบ้านอ่ะอ่าสร้าง character แตกต่างเช่นเช่นแบรนด์หมีเนยอย่างเงี้ยมันมี character มันก็สามารถ upsell สินค้าได้นะครับทำไงได้อีกนะคุณก็ต้องไปเน้นออร์แกนิก ไปควบคุมต้นทุนออร์แกนิก ควบคุม ต้นทุน อ่ายิง ad เวลามันจะขาดทุนนะมันจะขาดทุนในการยิง ad นะขาดทุนยิง ad กับ Affiliate อันเนี้ยเราสามารถควบคุมได้นะ เรายิง ad น้อยลงถ้ายิง ad น้อยลงแปลว่าคุณต้องเน้นออร์แกนิกมากขึ้น ออร์แกนิกจะเน้นเรื่องอะไรได้บ้างแล้วก็เรื่องของคอนเทนต์ และก็ไลฟ์สดนะคอนเทนต์ต้องทำมากขึ้น คุณภาพดีขึ้น นะแล้วก็ไลฟ์สดเนี่ยตอนนี้ผมจัดไลฟ์สดยี่สิบสี่ชั่วโมง นะยี่สิบสี่ชั่วโมงคืออะไรก็คือการเปิดร้านค้าเหมือนเซเว่น ถ้าร้านค้าเซเว่นไม่เปิดเราก็ขายไม่ได้ถูกไหมครับฉะนั้นการไลฟ์สดเนี่ยก็มีโอกาสขายได้ ตลอดเวลา นะอันเนี้ยมันจะช่วยทำให้ส่วนที่ สี่ นะครับ ก็คือ affiliate นะ affiliate กับค่า ad เนี่ย มันจะลดลงได้ affiliate จำเป็นต้องทำไหมจำเป็นต้องทำและต้องให้ค่าคอมเท่าไหร่ ผม basic นะมันมันแล้วแต่สินค้าแล้วแต่ธุรกิจแล้วแต่คู่แข่งนะครับ บางคนก็จะให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะบางคนให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันเนี้ยเราสามารถไปควบคุมควบคุมได้บ้าง แต่มันไม่ได้เยอะ เพราะว่าถ้าไม่มีนายหน้าคอนเทนต์ก็ไม่ดีอีกนะครับ เพราะนายหน้าเนี่ย นายหน้านะจะช่วย ทำคอนเทนต์ จำเป็นมากนะครับ จะไปลดเนี่ยผมว่าไปลดส่วนอื่นดีกว่า เพราะนายหน้าเนี่ยถ้าไม่มีนายหน้านะ ค่า ad ก็แพงอีกนะครับ ไปให้ค่านายหน้านะ ช่วยทำให้ค่า ad ลดลงอ่ะจะดีกว่า แล้วค่า ad ล่ะ ค่า ad เนี่ยคือถ้าเพิ่งเริ่มต้นเปิด seller นะ มันจะให้ อาร์ โอ ไอ ที่ default ที่ สอง สอง เท่า นะครับทำไงให้เพิ่มขึ้นก็ต้องเพิ่มที่ content ไลฟ์สด แล้วก็ affiliate content อืม affiliate อ่าแล้วก็อ่า content affiliate ไลฟ์สด แล้วก็ marketing จะทำให้ค่า ad มันลดลงนะสองเท่าเนี่ยตีเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉะนั้นพวก อาร์ โอ ไอ เนี่ยอยากจะเพิ่มขึ้น คุณต้องไปทำสี่เรื่องนี้นะครับทำให้การตลาดมันดีทำให้คอนเทนต์มันดีทำให้ Affiliate Review ดี Affiliate เนี่ยผมจะแนะนำอยู่ที่ สองร้อย คลิปอย่างน้อยนะ สองร้อย คลิปหา สองร้อย คนนะ แล้วก็ไลฟ์สดเนี่ยไลฟ์สดก็เป็นไปได้ก็เอาเวลาปกติก็คือหกโมงเช้าประมาณ สิบแปด ชั่วโมง นะครับ เวลาปกตินะแต่ถ้าแบบบางคนแบบฟิตนะก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ สามกะเอานะครับอ่าแล้ว marketing ก็คือทำ branding ออกมา มันจะช่วยทำให้การขายของเนี่ยมันดีขึ้น ฉะนั้นตอนเนี้ยราคาต้นทุนสินค้า ต้นทุนค่าธรรมเนียมมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต้นทุนมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สรุปก็คือต้นทุนมีอะไรบ้างนะ กลับไปดูนะต้นทุนมีอะไรบ้าง ก็คือ หนึ่ง ค่าธรรมเนียมแพลตฟอร์มอยู่ที่ สามจุดสองหนึ่ง นะครับ ค่าธรรมเนียมแพลตฟอร์มอยู่ที่ สามจุดสองหนึ่ง ค่าคอมมิชชั่น TikTok หรือค่าเรียกว่าเขาเรียก Ghost Commerce อะไรเงี้ย ห้าจุดสามห้า จนถึง หกจุดสี่สอง มันเปลี่ยนชื่อแต่ว่าต้นทุนมันอยู่เท่านี้แหละ Infrastructure หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด นะครับ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด บาทนะ ค่าธรรมเนียม เอส เอฟ ฟรี ค่าส่งฟรีนะครับ หกจุดสี่สอง และนะครับถ้ารวมแคมเปญก็โดนอีก สามจุดสองหนึ่ง แต่ค่าไอ้รวมแคมเปญพวกอ่า Payday Double A อย่างเงี้ยพวกเนี้ยอ่าไลฟ์สดนะอ่าพวกเนี้ยจะโดนอีก สามจุดสองหนึ่ง เขาจะให้ส่วนลดมาแต่โดน สามจุดสองหนึ่ง อยู่ดีนะแล้วไปโดนโดนค่า แวต อีก ทีเนี้ยผมทำโปรแกรมมานะครับ ผมทำโปรแกรมมา ไม่ได้ทำโปรแกรมหรอกทำ MyGPT มานะครับ ใครอยากได้เนี่ยกด add เข้ามาที่ at TikTok ad นะ ผมทำ MyGPT มาเพื่ออะไร เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นว่าค่าธรรมเนียมเนี่ยนะ ค่าธรรมเนียมเนี่ยเราจะตั้งราคาเท่าไหร่ดี อ่า ใครอยากได้กด เก้า นะ กด add เข้ามาที่ at TikTok ad นะ เดี๋ยวแชร์ลิงก์ไปนะครับ เช่นถ้าสมมตินะ MyGPT ผมนี่ อ่า ตั้งราคา เดี๋ยวตั้งให้ดูนะครับ ปึ้ง นะ เช่นถ้าผมตั้งราคาสมมติเนี่ยต้นทุนนะ สมมติผมขาย ขายกระเป๋านะ ขายกระเป๋า ต้นทุนสินค้าราคา เจ็ดสิบเก้า บาท เจ็ดสิบ บาท อืม จะต้องขายเท่าไหร่ดี อ่า ถ้าเราถามแบบโง่ๆเลย มีแค่ต้นทุนอย่างเดียว เดี๋ยวดูนะ มันจะ default มาให้นะ นี่ ผมจะทำให้ดู นี่ MyGPT นะ อ่า มันจะถามว่าต้องการ affiliate กี่เปอร์เซ็นต์ ค่า ad กี่เปอร์เซ็นต์ จะได้ระบุให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น แน่ เป็นไง นะครับ ระบุให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ อ่ะ สมมตินะ affiliate แล้วก็บอกไป affiliate นะ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ค่า ad อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ปึ๊บ เรียบร้อย affiliate สิบเปอร์เซ็นต์ ค่า ad สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมันจะให้ default มาให้ อ่า เราจะคิดต้นทุน เจ็ดสิบ บาท มีเงื่อนไขเพิ่มเติมต่อไปนี้ก็คือ affiliate สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย ad สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย commission หกจุดสี่สอง ค่า transaction fee สามจุดสองหนึ่ง ค่า platform infrastructure หนึ่งศูนย์ คิดเสมอ อ่า ค่า เอส เอฟ พี ค่าส่งเนี่ย อ่า หกจุดสี่สอง ค่า แวต อ่า ค่าทำ แวต เห็นไหม อ่า เราคิดราคาเข้าไป นี่ ออกมาเลยนะครับ สูตรออกมา ค่าคอมมิชชั่น แวต ทุกอย่าง ถ้าสมมุติราคายกตัวอย่างราคาขายที่ สองร้อย นะครับ คุณจะโดนค่าธรรมเนียมบวก แวต ทั้งหมดแล้วเนี่ย โดนอีก ห้า แปดสิบห้าจุดห้าศูนย์ บาท อ่า คุณจะโดนทั้งหมด แปดสิบห้าจุดศูนย์ห้าศูนย์ บาท นะครับ ถ้าผลลัพธ์รวมราคาขาย สองร้อย บาท ต้นทุนสินค้า เจ็ดสิบ บาท ค่าธรรมเนียม แปดสิบห้า บาท กำไรสุทธิจะเหลือ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม อันเนี้ยรวมอะไรบ้าง รวมค่า affiliate สิบเปอร์เซ็นต์ ละนะครับ รวมค่า ad อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบ บาทนะ เบ็ดเสร็จ margin จะเหลืออยู่ ยี่สิบสอง บาท เห็นไหมแสดงว่าถ้าต้นทุนกระเป๋าคุณน่ะ เจ็ดสิบเก้า บาท คุณสามารถตั้ง สองร้อย บาทได้นะครับ อ่า มันจะมีการแนะนำด้วยว่าถ้าราคาราคาขายอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเนี่ย อ่า ขายง่ายขึ้นนะ แต่ margin มันต่ำนะครับ ถ้าอาจารย์อยากขายง่ายยังมีกำไร หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท พอขายได้ ถ้าอยากได้สมดุลก็ สองร้อย บาท ถ้าต้องการให้เน้น margin สูงขึ้นก็ สองร้อยยี่สิบ บาท เห็นป่ะ ถ้าต้องการนะสมมตินะ สมมติ อ่า ถ้าขาย หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท จะเหลือกำไรเท่าไหร่ อันนี้คือสมมติฐานนะเหลือสมมติฐาน นี่ทำ MyGPT มาให้เลยเนี่ยนะครับ จะได้เอาไปใช้กันดีป่ะ ใครอยากได้นะ กดเข้ามาที่ at TikTok ad นะ ต้นทุนสินค้า เจ็ดสิบ บาท ค่าคอมมิชชั่น หกจุดสี่สอง ค่า transaction fee สามจุดสองหนึ่ง infra อีก หนึ่งจุดศูนย์ อ่ะ แล้วก็อ่าแบบนี้ต้องไปแก้นะ อ่า affiliate สิบเปอร์เซ็นต์ ค่า ad สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า คิดคำนวณมา คอมมิชชั่น สิบเอ็ด บาทนะ transaction fee ห้าจุดเจ็ด อ่า พวกนี้เดี๋ยวเราไปทำ Excel ได้ด้วยนะ เบ็ดเสร็จโดนค่าธรรมเนียมไปหมด เจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับ อ่า รายได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ต้นทุน เจ็ดสิบ บาท ค่าธรรมเนียม เจ็ดสิบเจ็ดจุดศูนย์แปด บาท กำไรสุทธิเหลือ สามสิบสามจุดเก้าสอง margin สิบแปดจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห สุดยอดเลยนะ สิบแปดจุดสองเก้า ใช่เหรอวะ margin น่าจะเหลือ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าขาย หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท กำไรสุทธิเหลือ สามสิบสอง บาท โอ้ โอเค สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะ อันนี้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่รวมค่าอื่นๆ และปัจจัยอื่นๆนะ อันนี้แค่สมมุติฐานนะครับ สมมุติฐานว่าทุกอย่างเป๊ะตามที่เราต้องการนะครับ เราจะเหลืออยู่ประมาณ สามสิบสองจุดเก้าสอง บาท ถ้าต้นทุนสินค้า เจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ ขายที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ จะเหลืออยู่ที่ สามสิบสองจุดเก้าสอง นะ เอาไปใช้กันนะครับ สร้างขึ้นมาให้เพื่อเอาไปใช้กันนะ ใครอยากได้กด add เข้ามาที่ at TikTok ad นะครับ แล้วก็ส่งเดี๋ยวผมส่งลิงก์ไป แล้วก็ใช้ ChatGPT เพื่อช่วยทำให้คำนวณราคาได้นะ โอเคป่ะ ดีป่ะ ดีนะ อ่ะ อันนี้มาอัปเดตล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ใครที่แบบกำลังขายของบน TikTok คุณต้องคิดราคาเผื่อนะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Shopee Lazada โดนเหมือนกันหมดนะครับ แล้วเราตั้งราคา ตั้งให้มัน คือให้ตั้งให้มันมี มีแกปให้มันมีสามารถเล่นได้ แต่ทีเนี้ยเราจะสามารถเล่นได้หรือเล่นไม่ได้ มันอยู่ที่จุดเด่นของสินค้า ว่ามันจะแตกต่างจากชาวบ้านเขาไหม ถ้าไม่แตกต่างโอกาสการที่เราจะตั้งราคาสูงขึ้น สินค้าเหมือนกันน่ะ เราจะไปซื้อของถูกหรือของแพงล่ะ เราก็ต้องซื้อของที่มันถูกเหมือนกันไง เพราะว่าสินค้ามันเหมือนกับชาวบ้านเขา ก็ต้องไปไปแยกกันนะครับ ว่าไม่เรื่องเรื่องของ branding innovation สินค้าที่มันแตกต่างจากชาวบ้านเขาทำยังไง เดี๋ยวไลฟ์หน้ามาเล่าให้ฟังดีกว่านะครับ วันนี้นะครับขอบคุณทุกคนมาก หวังว่าจะขายดีและมีกำไรเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วกัดไม่ปล่อยเท่านั้นมันถึงสำเร็จนะครับ ใครที่อยากจะรู้เรื่องของ TikTok เรื่องของ เอ ไอ เรื่องของการสร้างตัวตนการสร้าง branding นะครับ ผมเปิดคลาสอยู่นะครับ ไลฟ์สด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เปิดคลาสอยู่นะครับ สามารถ add เข้ามาได้ที่ at TikTok ad นะครับ สอนทั้งหมดนะครับ ห้า ห้า section เลย คือ หนึ่ง การสร้างแบรนด์ การสร้างตัวตนนะครับ สอง คือการสอนเรื่องของการไลฟ์สด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สาม นะครับ เรื่องของการทำคอนเทนต์ create content ด้วย เอ ไอ นะครับสี่นะครับเรื่องของการหานายหน้า Affiliate อันนี้คือสำคัญมากนะครับ และสุดท้ายคือการยิง ad แบบ จี เอ็ม วี Max นะครับทำยังไงทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นทำยังไงให้ อาร์ โอ ไอ เพิ่มขึ้นทำยังไงยิง ad ให้เหลือกำไรนะครับ ใครสนใจคลาสนี้ก็ add มาได้ที่ แอท TikTok Ad นะครับ กัดไม่ปล่อยเท่านั้นมันถึงจะสำเร็จนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย หวังว่าจะรวยๆกันนะครับ